สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้เรามาทำของเล่นๆกันดีกว่าครับ เป็น DIY ครับ หาของใกล้ๆตัวมาทำครับ ซึ่งแน่นอนครับวิดีโอนี้ผมเจอมาจาก Tiktok ครับอ๋อ
ห้าห้าห้า Infinity
ของเล่นที่ว่านี้จะเป็นอะไรเราไปดูวิดีโอตัวอย่างกันก่อนเลยครับ อ่า นี่นะครับคุณคุณไหมครับ อ่า ไอ้เจ้าบอลบีบๆนั่นแหละครับ นี่ เอาลูกโป่งมาสองอันนะครับ เทน้ำลงไปในหนึ่งอันครับ ผูกผูกผูก อีกอันหนึ่งมาตัดตัดช่องเล็กๆครับ แล้วก็สวมลงไปครับ เสร็จเลยแค่นี้จบเป็นบอลบีบแบบของเล่นเด็กโหจะเร็วไปไหนเนี่ยวิดีโอ เอาวนไปเรื่อยแล้วกันครับ เนี่ยแหละบางทีคลิปวิดีโอจาก TikTok อ่ะ มันจะชอบไปเร็วอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ทันไงครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับ ของเล่นบีบๆแบบเนี้ย เผื่อเพื่อนมารู้จักมันเป็นอย่างนี้ครับ นั่นแหละครับ ถ้าซื้อตามตลาดก็ ยี่สิบ บาท ถ้าซื้อตามห้างบางทีก็แบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยกว่าบาทก็มีครับ แล้วแต่คุณภาพของมันนะครับ ซึ่งพวกนั้นบางทีข้างในเป็นสารเคมีไง ลูกผมเนี่ยเล่นเป็นประจำเลยครับ พอเล่นแล้วมันจะชอบแตก แล้วมันจะมีน้ำเหม็นๆข้างในออกมา ซึ่งนั้นไม่ดีเลยครับ แต่อันนี้ครับเราสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยลูกโป่งแค่สองลูกเท่านั้นครับ ทีนี้แหละเรามาลองทำกันดูดีกว่าครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ จะเล่นสนุกเหมือนแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ หรือไม่แน่วิดีโอนี้มันอาจจะเวอร์เกินไปมันทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ มาเรามาลองทำกันดูดีกว่าครับ DIY บอลบีบจากลูกโป่งน้ำอ่ะมาจัดเต็มครับกับลูกโป่งครับง่ายๆครับใช้ลูกโป่งสองลูกครับเอาสีอะไรก็ได้ที่มันแบบตัดตัดกันหน่อยก็ดีเนาะม่วงกับเหลืองแล้วกันอ่าน่าจะเห็นชัดหน่อยเนาะอึ๊บอ่าโอเค ตรงนี้ง่ายมากครับไม่ต้องเป่าลมอะไรเลยครับใส่น้ำอย่างเดียวพอจบเลยแล้วก็เดี๋ยวตัดตัดตรงนี้สักหน่อยนะครับก็ทำตามขั้นตอนของเขาเลยนะครับขั้นแรกเราก็ใส่น้ำก่อนนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าต้องใส่น้ำถึงขนาดไหนอะแต่ก็น่าจะต้องใส่น้ำขนาดที่ว่าบีบแล้วมันจะแบบพองฟุบขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับน่าจะได้แล้วนะเพราะมันก็จะเต็มแล้วนะะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองผูกก่อนแล้วเดี๋ยวลองบีบดูก่อนนะอืมอ่ะนี่นะเราบีบออกมา อ่าน่าจะพอได้อยู่นี่กึ๊บกึ๊บโอเคเออเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่เหมือนอยู่ทีนี้อีกลูกหนึ่งที่เป็นเปลือกด้านนอกเราก็ต้องตัดครับตรงนี้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เลยครับใครจะตัดอะไรแบบไหนกี่รูรูห่างรูเล็กรูใหญ่แล้วแต่ครับไม่มีปัญหาครับตัดเต็มที่เลยครับก็จับเป็นหัวจุกแล้วก็ตัดอย่างนี้นะนี่มันจะเป็นรูอย่างนี้ประมาณนี้นะครับอู้นี่รูใหญ่ไปปะเนี่ย จะได้แหละไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โหนี่ว่าตัดหัวเล็กแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ต้องเล็กกว่านี้สงสัยน่าจะใหญ่เกิน ผมไม่แน่ใจนะความใหญ่ความเล็กตรงนี้มันก็คงมีผลบ้างเล็กน้อยแหละเนาะมีผลกับความที่ลูกโป่งจะออกมานะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอตัดให้ทั่วแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับก็จะเป็นรูเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับไม่มากเท่าไหร่นะพอได้แค่มันพอแบบปุ๊บออกรูได้ก็พอนะครับนี่แล้วก็สวมลงไปครับโอ้โหสวมเข้าไปยังไงเนี่ยน่าจะต้องตัดสักนิดนึงก่อนนะผมคิดว่าอ่ะ อ่ะตัดตรงส่วนหัวออกไปเราจะได้สวมเข้าได้ง่ายๆนะครับถ้าจะให้สวยก็น่าจะต้องเอาหัวเนี่ยใส่เข้าไปด้านในก่อนเนาะเฮ้ยทำไมเล่นไปลูกโป่งนี่มันเหนียวนะเวลาพอแบบด้านมือด้านล่างมันติดกันแล้วมันติดกันเลยนะ เนี่ยไม่ออกเลยเนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มันดูเหมือนจะง่ายๆนะครับแต่ว่าทำจริงไม่ง่ายเลยนะไม่ได้ครับถ้าใส่ด้านนั้นน่าจะไม่พองพอ อ่ะเข้าไปอึ๊บ สวมเข้าไป อึ๊บอ่าให้ตึงๆให้ตึงๆ นี่เฮ้ยใกล้เคียงนะ <laughs> เหมือนอยู่นะครับเหมือนของเล่นนั่นเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองบีบดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไงนะดูนะ เฮ้ยได้จริงดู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 อ่ะดูดิดูดิดู ฮะอ่า นี่นี่อึ๊บ อันนี้อาจจะรูเล็กไปอ่ะแสดงว่าขนาดของรูมีผลครับเหมือนอย่างเงี้ยดูนะรูเล็กเกินไปถ้าบีบมาปุ๊บมันไม่พองออกมาเห็นไหมมันขยายตามแสดงว่ารูเนี่ยต้องใหญ่กว่านิดนึงเหมือนอย่างนี้รูนี้รูนี้ใหญ่หน่อยนะปุ๊บอ่าเห็นไหมมันจะผุดออกมาเต็มที่อย่างเงี้ยได้อยู่นะครับลองรูนี้รูใหญ่มาก อ่ารูใหญ่ได้แสดงว่าต้องให้รูใหญ่ไว้ก่อนครับถ้ารูเล็กงี้ดูเห็นไหม เนี่ยมันจะติดอยู่อย่างนี้มันจะไม่สวยครับแต่ก็ไม่แน่นะแล้วแต่คนชอบเผื่อบางคนอยากได้แบบบีบออกมาแล้วมันยังมีติดอยู่คล้ายๆแบบเป็นลูกตาอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออยังมีติดอยู่ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าอยากให้ผุดออกมาเลยต้องรูใหญ่หน่อยอย่างนี้นี่เห็นไหมมันจะผุดปุ๊บออกมาเลยอย่างนี้นะครับอ่าอึ๊บนี่นะอ่าได้อยู่นี่เออโอเคเลยนะเป็นของเล่นแบบทำ DIY เองอะเพราะราคามันถูกมากอืมทำได้จริงๆด้วยบอลบีบ DIY จากลูกโป่งน้ำนี่นี่ว้าวว้าวไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลยสุดยอดแต่ตรงนี้ดูนะครับพอเล่นไปสักพักมันจะย่นเห็นไหมเราต้องดึงแต่งตลอดเหรอครับดูว่าเราจะสามารถผูกได้ไหมเราดึงให้ตึงแล้วก็ผูกเลยไม่น่าจะได้นะเพราะว่ามันต้องถูกบีบถูกอะไรตลอดเดี๋ยวผมลองแต่งให้แบบสวยงามแล้วกันนะอ่ะลองดูนะว่าถ้าสมมติว่าผมดึงตรงนี้ให้ตึงเลยแล้วก็ผูกยางไว้อ่ะมันจะเป็นยังไงนะกดกดไปมันจะย่นหรือเปล่าครับต้องลองต้องลองไม่ลองไม่รู้นะครับ อ่านี่ ประมาณนี้ <laughs> อ่าลองดูนะจึ๊บอ่ายังได้อยู่บีบออกเหมือนเดิมอยู่นี่ปึ๊บอ่าแต่นี่ผมรู้สึกว่ามันลูกเล็กเกินไปหน่อยไหมเนี่ยเทียบกับฝ่ามือมันอยู่แบบกลางๆฝ่ามือซึ่งเนี่ยจริงๆอยู่ที่ขนาดลูกโป่งเนี่ยถ้าเกิดมีลูกโป่งที่ขนาดใหญ่หน่อยมันก็จะทำได้ออกมาเป็นไซส์อื่นครับเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยกระฝากมาแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวเราลองหาลูกโป่งไซส์อื่นมาทำดูดีกว่านะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะรู้สึกที่บ้านผมมีลูกโป่งแบบนี่ผมมีเป็นลูกโป่งแบบยาวอ่าลองดูดีกว่าครับว่าแบบยาวอย่างนี้จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเลือกสีเอาชมพูเลยแล้วกันนะข้างนอกชมพูข้างในเขียวนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาทำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับ ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่ผมพบเจอนะครับคือแบบยาวอย่างนี้ใส่เข้ายากมากครับมันเป็นรูนึกออกไหมพอใส่ไปจิ้มเข้ารูเอ้าไม่ได้อีกแล้วอู้ใส่ยากครับใส่ยากพอสมควรเลยอ่าอันนี้ผมผมยังไม่แน่ใจว่าจะต้องใส่ยังไงเหมือนกันนะเนี่ยใส่ยากจริงๆนะอึ๊บต้องแบบใจเย็นๆมากอะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห รู้เราจะม้วนก่อนไหมม้วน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 พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็พลิกหมุนออกมาอย่างนี้เหรอได้ไหมอะ พอได้พอได้อ่าประมาณนี้เหมือนแบบใส่ถุงเท้าให้เด็กอย่างนั้นนะนึกออกไหมครับม้วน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 ก่อนเนาะยัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยดึงออกมาแล้วพอรูปแบบที่แปลก ไปก็ยากขึ้นตามลำดับอึ๊บ
Many months later.
นี่ครับอ่าโอเคได้อยู่ครับอ่าเป็นแบบแนวยาวอย่างนี้ครับเออก็ตลกดีอ่าลองดูกันครับเวลาบีบออกมาได้ไหมดูนะ เอาเอา อ่าก็พอได้อยู่ครับแต่จะบีบยากหน่อยนะจึ๊บนี่เฮ้ยได้ใช้ได้เลยครับก็เหมือนเดิมเหมือนจริงๆนะต้องรัดให้แน่นนะครับด้านหลังผูกหัวเข้าไว้เออจริงๆผูกแค่นี้ก็พอนะนี่เหมือนเป็นกระสอบทรายเลยอึกอึกอึก <laughs> อ่านี่ครับลองบีบดูนะ ยืดนี่ได้ครับเห็นไหมอ่าดูนี่ดูนี่ ยืดนี่ได้อ่าไม่แตกต่างกันครับนี่ก็ได้เป็นบอลบีบสองแบบสองไซส์ครับอ่าเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเออดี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 นี่ประหยัดตังค์ด้วยนะครับแล้วก็สนุกด้วยนะนี่เยี่ยมทำได้จริงครับว้าวอ่าเป็นไงล่ะต่อไปเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อบอลบีบแบบนี้แล้วครับเราสามารถผลิตได้เองเลยใช้ลูกโป่งสองอันกับน้ำนิดเดียวเท่านั้นครับปึ๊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 บได้เลยครับเห็นไหมอ่า ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถทำได้หลายรูปแบบมากเพราะอันนี้ผมมีลูกโป่งแค่เป็นแบบกลมกับแบบยาวนะเรานึกภาพดิถ้ามีลูกโป่งเป็นหัวใจเป็นรูปดาวเป็นรูปอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะได้เป็นอีกหลายๆแบบนะครับอันนี้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์แล้วแต่อะไรที่เราหาได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมนะครับอันเนี้ยคือตอนบีบเนี้ยก็สนุกแล้วครับแต่ความสนุกที่แท้จริงแล้วอยู่ที่เวลาทำครับคือการเล่นของเล่นให้มันสนุกนะครับผมมองว่ามีสามรูปแบบนะครับหนึ่งคือสนุกกับของที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยอาจสนุกกับบีบเล่นไปอย่างนี้นะครับสองคือสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อนครับบางทีของอาจจะไม่มีอะไรครับแค่แบบเหมือนมีกิ่งของต้นกล้วยมาอันหนึ่งเงี้ยก็เล่นเป็นแบบขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเล่นกับเพื่อนมันก็จะสนุกไปอีกแบบไงครับและความสนุกแบบที่สามก็คือนี่ครับ DIY อย่างนี้ครับสนุกตรงที่เราได้มาประดิษฐ์ได้ตัดได้ทำอะไรเงี้ยมันสนุกแบบนี้ครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าเหมาะมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีลูกมีหลานนะครับชวนลูกหรือหลานเนี่ยมาทำกันครับไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวมาช่วยกันเนี่ยเออใส่น้ำช่วยกันตัดช่วยกันใส่ช่วยกันยัดผูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตรงนั้นมันก็จะสนุกอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชอบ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 แน่นอนครับวันนี้ผมทำมาก็เป็นของเล่นน้องเจ้าจันเลยแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวด้วยครับข้างในไม่ใช่สารเคมีหรืออะไรที่เหม็นๆนะครับเป็นแค่น้ำเปล่าครับสมมติว่ามันแตกปุ๊บก็แค่เปียกน้ำเอาผ้าเช็ดปุ๊บก็จบครับไม่เลอะเทอะไม่สกปรกด้วยสุดยอดนี่นะครับคือ DIY ของเล่นบอลบีบจาก Tiktok ครับสรุปว่าทำได้จริงๆนะครับออกมาเป็นของเล่นได้จริงๆเลยสุดยอดยังไงก็เอาไปลองทำกันดูนะครับอย่างที่บอกมีลูกมีหลานชวนกันมาเล่นซะนะครับฝากข้อคิดไว้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับของเล่นที่สนุกไม่ใช่ของเล่นที่มีราคาแพงครับแต่อยู่ที่ว่ามันมาได้ยังไงหรือเราเล่นกับใครครับอันนั้นความสนุกมันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นสองอันนี้ไงรวมกันแล้วต้นทุนแปดบาทเท่านั้นครับลูกละสองบาทโอ้โห โอเควันนี้มีที่นะครับ DIY ของเล่นที่ผมเอามาฝากมาทดลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราติดตามดูความหน้าผมจะเอาอะไรมาพิสูจน์เรื่องวิทยาศาสตร์การทดลองหรือว่า DIY พับกระดาษพับจรวดอะไรพวกนี้นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆไว้นะครับเวลาผมลงเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับให้น้องเจ้าจันครับอันนี้แน่นอนไปแล้วครับสวัสดีครับน้องเจ้าจันมาเอาของเล่นไปเลยลูก